กราบสวัสดีครับผม บึ้ม <laughs> แล้ววันนี้เธอรู้ไหมว่าเขาจะมาทำอะไร
ทำอะไรจ้า
เขาจะมาแกะกล่อง
ลากฉันมาแต่เช้าแกะกล่องเลย
กล่อง
แกะกล่องอะไร
อะไรเขาสั่งมาจาก
ไอ้ครับ ซี พี ยู เหรอ
Shopee
ใช่มันเด้อ
ihavecpu เขาเขาเขียนว่า กรุณาอ่านก่อนแกะสินค้า ก็เลยมาอัดวิดีโอ
อ๋อ ก็คือต้องต้องถ่ายก่อนเงี้ยเหรอ
อืม ใช่เหมือนอัดอัดวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานในการแกะสินค้าเนี่ยมีหนึ่ง ก็เหมือนเหมือนการ recheck ของอ่ะ นี่เขียนอยู่ตรงนี้
อืม ก็คือได้ของมาแล้วแกะกล่อง test ของด้วย
ใช่
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนว่าเรา recheck ของประมาณนั้น
ก็เลยลากเขามาถ่าย
ใช่
อืมลำบากจริง
มันคือของขวัญของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เก็บเงิน เก็บหอม รอมริบ อดเช้า กินค่ำไม่ค่อยได้กินข้าวดูหน้าตา
ๆอืมโทมโทมมากจ้ะ
โทรมไหม คืออดอดข้าวอดน้ำเดี๋ยวแกะเลยไหม
ปกติเขาบอกขโมยเงินเมียมา
ใช่ อันนี้ก็คือแอบรูดบัตรเมียเลย
อืมอันนี้ นะ
คอมสเปคกลางๆประมาณสองหมื่นในปี สองพันยี่สิบสี่ แมงแมงเดี๋ยวแกะเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวนะ
โอเค เก็บตัวนี้เนาะ เราจะมาแกะกันแล้วล่ะเนาะ
หยุด เครื่องนี้เท่าไหร่นะ
สองหมื่น สองหมื่นกลางๆ
จริงเหรอไม่ใช่สามหมื่นเหรอ
ไม่รู้แหละ
ดูหน้าค่ะเท่าไหร่คะสารภาพมา
สองหมื่น
ไม่น่าเชื่อถือเลยค่ะทุกคน
โอเค ดูนี่นะ ดูดีเก่งไหมใช้คัตเตอร์มือซ้ายจริงๆเขาก็ถนัดขวานะ เดี๋ยวคนดูไม่รู้
ไหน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 
อืม อุ้ยกลิ่น อือหือ บูด <laughs> เฮ้ยเธอเธอเคยเห็น bubble อย่างนี้ไหม เขาสั่งเป็นแบบว่าเฉพาะคอมไม่มีจอนะ
อ๋อ
โอ้เธอเคยเห็น bubble อย่างนี้ปะ
สรุปสั่งบับเบิ้ลไม่ใช่สั่งคอม
เธอเคยเห็น bubble อย่างนี้ไหม เชี่ยโคตรเท่
อะไรบ้างอะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เวลาบีบมันเสียงโป๊ะวะ
แล้วจะไปบีบทำไม
เอาออกก่อนเอาออกก่อน โอ้โห โอ้โห
น่าจะแถะขายบับเบิ้ลมากกว่า
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะทำของแกเองปะ
ตีแบนพี่เขาเลย
ใช่มันจะทำแบรนด์ของพี่แก เห็นไหม
ไหนดูชิไหน
เห็นไหม
โคตรเท่
เออ นี่ไงสเปคคอมอยู่ตรงนี้ นี่สเปคคอม สองหมื่นสี่พัน
มันพูดจริงว่ะ ประมาณสี่พันแค่นี้ ตึ๊ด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 
แป๊บนึงนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา recheck ของข้างในกัน
ครบนะ
ประมาณนี้ นี่พระเอกของเราคือตัวนี้เลยที่มันแพง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ซื้อมาเล่นเกม เธอไม่เล่นเกมเธอไม่รู้หรอกแต่ว่าสเปคกลางๆนะจริงๆประหยัดประหยัดมากอืม
อืม
เขาเอามาเล่น Roblox ถ้าเกิดซื้อต่ำกว่านี้น่าจะเล่นไม่ได้ละ
ไม่รู้ไม่รู้ อะไรต่อ
คอมเมนต์ช่วยผมด้วยนะ ก็จะมีอันนี้อีก
คืออะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ เฮ้ยอันนี้กล่อง MAINBOARD
ฮะ
เจ้าวาดกินหมดเลย
เมนปะ
ไม่ใช่ MAINBOARD เอาเธอรู้ด้วยเหรอ
มันแค่แค่เคยได้ยินมัน
เคยได้ยิน อันนี้ของแถมด้วย อืมอันนี้กล่อง power supply มันเคยดูรีวิวของคนอื่นมันจะมีของแถมในนี้ ปึ๊บอ่าไม่ใช่ กล่อง ซี พี ยู อะไรอยู่ในนี้ฮะ
ไหน
อ่า ข้อกล่องอะไรมันอยู่ในนี้แหละแกแต่ดีนะแกแกประกอบแกน่าจะประกอบให้อยู่ในเครื่องเครื่องมาละ เรามา
เอ้าเครื่องพร้อมใช้เหรอ
น่าน่าจะใช่เดี๋ยวลองไปเปิดดู นี่แล้วดูของแถม
อะไรอ่ะ
นี่เสื้อ
เย็ด
เฮ้ยผ้าดีนะ ผ้าเหมือนผ้ากีฬาเลย เดี๋ยวเขาลองใส่ ใส่ตอนนี้แหละ
แล้วใส่เสื้อแขนยาวมาทำไม
ไม่เป็นไรใส่เลยใส่เลย วิซื้อเผื่อตูปะเนี่ย
เห่อมาก เห่อมากอะ
เป็นไง เขาเห็นแต่ว่าพวก พี่เปาแกใส่มา stream เนี่ย เนี่ยรู้สึกเหมือนพี่เปายัง
ที่เปาถ้าเห็นนะคะ มาดูสภาพมันด้วยมันดีใจมาก
แกไม่มาดูหรอก อันนี้ก็แถมเป็น อันนี้
อะไรอ่ะ
น่าจะที่รับสัญญาณ Wi-Fi หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้พี่เปาแถมแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเน็ตบ้านมันห้าร้อยทำห้าร้อยแล้วพี่ ฮัลโหล
เขาแถมก็ดีแล้วไหม
ขอบขอบคุณครับ
<laughs>
นี่อันนี้เลยที่เขาอยากได้กิมมิคที่ที่มาสั่ง ihavecpu นี่ข้าวสาร
อ๋อ ซื้อทั้งหมดนี้เพื่อข้าวสาร
ใช่คือเขามีคอนคอนเซปต์ด้วยนะ
เขาเขาทักไปขอซื้อพี่แกก็ได้นะเอาดี
ไม่ไม่ไม่คือเขามีคอนเซปต์ด้วยคือที่เนี่ยเขาจะเขียนว่าคอมหวานข้าวสารแรง อันนี้จริง
เอ๊ะ
จริงคอมหวานข้าวสารแรงข้าวสารจะแรงขนาดไหนเอากูรอดูเลยถ้าคอมผมเปิดไม่ติดผมเคลมพร้อมข้าวสารด้วยพี่ผมขอเคลมพร้อมข้าวสารเลยขอกลับไปด้วยเลย เดี๋ยวเรา มาแกะกล่องคอมดูก่อน มาหมดแล้วนะเดี๋ยวแต่กล่องนี้
หมดแล้วนะหมดแล้วนะทุกอย่างหมดแล้ว
เดี๋ยวแต่กล่องนี้ หมดแล้วหมดแล้วเพราะว่าเขาสั่งมาแค่คอมไม่มีจอแต่แกแต่แกเอา bubble มาให้ดีมากเลยนะ
ไม่มีอะไรละ อ๋อ เพื่อการกระแทกดีถือ
ใช่ใช่
ถือว่าของส่งเร็วอยู่นะ
เร็วเร็วมากสั่งเมื่อกี้นี่
สั่งหกจุดหกถึงวันที่อะไหรถึงเมื่อวานปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อวานที่สิบ อืมถึงเมื่อวาน
หนัก หนักมาก <laughs> อุ้ยหนักหนักเออเอาลงดีๆก่อน ขออนุญาตเอาลงดีๆก่อนใจเย็น ขออนุญาตขออนุญาต แต่แกบอกว่าสินค้าต้องอยู่ในสภาพเดิม โอเค แกะเลยครับหน่อย
ต้องเปิดตรงนี้เหรอ
ใช่หมายว่าต้องต้องหมุนตัวนี้แหละเมื่อกี้ที่หยุดกล้องพากันไปดูเนาะว่า เราสามารถเปิดยังไง หรือเปล่าวะเฮ้ยเหมือนจะไม่ใช่ว่ะเธอ
เอาก็
เฮ้ยเปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
ก็น่าจะทำไว้ให้หมุนก็หมุนออก
ใช่ใช่
มันมีกี่อันอะ
โอเค
หวีพี่กิ๊กก็ทำดีอยู่ก็หาว่า
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อน พนักงาน ihavecpu ใส่ใจ ใส่ใจไป
โอ้โห สวยว่ะ
โอ้ ดีกว่ากลิ่นเสื้อนิดนึง ทำไมเสื้อมันกลิ่นนี้ล่ะ
ของใหม่ก็ต้องหอมดิ
เสื้อของใหม่ต้องหอมป่ะอันนี้กลิ่นแบบ
เย้ ไม่มีอะไรผุพังใช่ไหม
อุ้ย สวยไหม สวยไหม
ไม่ ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอุ๊ โอเค
ไม่น่ามีอะไรพังนะ
ก็มีเอ็ม ทู อุ้ย เอ็ม ทู ยังเป็น I have เลยอ่ะ
อันไหนอะ
ใช่หรอ อ่ะ มันสามารถเอา เป็นผมเป็น I have เลยเหรอ เชี่ยเท่ว่ะ เชี่ยพี่ เท่จัด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากรู้จะจัดสายแบบ ihavecpu คือด้านหลังเราจะมาเปิดข้างหลังกันดูกัน ครับ
ทำอะไรอะ
คือเขาเขาเขาเคลมว่าเขาไม่ได้เคลมหรอก เขาเห็น เพื่อนเพื่อนมันซื้อไปแล้วแบบว่าเขาจัดสายให้โคตรดี สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องคอม
ไหน
ว้าว
โอ้ขนาดไม่รู้เรื่องคอมก็ยังว่าจัดสวยนะ
ไม่หมายถึงเขาเนี่ยไม่รู้
โอ้
โอเค เก็บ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 เดี๋ยว
เขาหมายถึงว่าแบบขนาดเขาไม่รู้ว่าแบบมันเก็บสายยังไงเขายังรู้สึกว่ามันเรียบร้อยอะ
เนาะ
ใช่
ดูเรียบร้อยมากเลย ไปเดี๋ยว เราไปประกอบแล้วลองเปิดดูว่าติดไหมถ้าไม่ติดก็เคลมพร้อมข้าวสารกันเลย ไป ทาแรมแล้วผมก็ย้ายโลเข้ามาอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมได้ต่อปลั๊กต่ออะไรคอมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะถึงเวลาที่ผม จะได้ test คอมเครื่อง ที่แรงที่สุดที่ผมเคยมีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป ลืมเปิดสวิตช์แป๊บนึง อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ
เอา เรือเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอเอามาเอา
แล้วก็รอหน่อยสิครับน้องๆ
โอเค เฮ้ยสวย เฮ้ยไฟไฟมันหลีนี่ไฟไม่พอแล้วเนี่ย เอาไว้ supply เลย เอาแบบนี้ เปิดจอก่อน จอติดไหมเนี่ย ผมเสียบจอหรือยังถ่ายไว้เลย
One hour later.
ปึ๊บ ขึ้นไหม อ่าขึ้นแล้วเป็นที่ปลั๊กเกือบแล้วเกือบได้เค็มพร้อมข้าวสารแล้ว อร่อยเลยทีนี้โอ้ มาแล้วเธอ เห็นไหมเดี๋ยวเพิ่มแสงจอ
มันย้อนแสง
เพิ่มแสงเพิ่มแสงเพิ่มแสง เฮ้ยคือแบบว่าเสียบปลั๊กใช้ได้เลย feel เหมือน
จริงปะ
มีการ์ดจอ เขาต้องลง driver หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูอีกที แต่ว่าแต่ว่าคือสำหรับคนที่ เฮ้ยนี่การ์ดจอใช่
คนอย่างฉันนี่แหละฉันใช้ไม่เป็น
ใช่ไหมคือซื้อปุ๊บเสียบปลั๊กใช้ได้เลย พร้อมกินอ่ะพร้อมอบพร้อมอร่อยเลย
พูดไปเรื่อย
เอาจริง เอาแหละก็ประมาณนี้แหละไม่ไม่น่ามีอะไรหรอกเดี๋ยวจะได้ยกเข้าห้อง ประมาณนี้เดี๋ยว จังหวะตอนลอกลอกอันนี้คือแบบโคตรฟินเลยเฮ้ย
นะ
ดูดูดู ใจอืม อือหือ พี่อยากรอบรอบนึงหน่อยแปะก่อนแปะก่อน ไว้นี่แหละโอเค ก็
ทำไปเพื่ออะไร
ไม่ ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรจะพูดละถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยพูดหน่อย ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่อง ยังไม่คิดชื่อช่องเดี๋ยวค่อยไปตัดยังตัดไม่เป็นไม่รู้จะได้ลงตอนไหน
ก็เอาเป็นว่าใครอยากซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ
อืม
อุดหนุนพี่ๆ ihavecpu กันด้วยนะคะ ของดีมากเลย
อืม ใช่ไหมคือที่ซื้อเพราะว่า
เอาดีนะ เอาดี
ใช่ใช่
ก็คือเปิดเปิดมาก็คือติดเลยประมาณนี้แหละ
ใช่ใช้ได้เลยอะ